เริ่มจากศูนย์จนเปิดร้านได้ในไม่กี่วัน วันนี้เรามาสอนสูตรชงชาให้กับเจ้าของร้านคนใหม่ น้องด้า ที่สาขาหน้าค่ายวชิราวุธ จังหวัดนครศรีธรรมราช จากคนไม่มีพื้นฐานเลย เริ่มจากศูนย์ ไม่เคยชงชา ไม่เคยเปิดร้าน เราสอนให้ทุกขั้นตอน ไปจนถึงเคล็ดลับเล็กๆ ที่ทำให้ชาของเรา หอม เข้ม กลมกล่อมแบบชาใต้ โดยเจ้าของแฟรนไชส์ ไม่ใช่แค่สอนสูตร แต่สอนวิธีคิดในการควบคุมคุณภาพ ชงยังไงให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ แล้วไปบอกต่อ จากคนที่ชงไม่เป็น วันนี้น้องด้าชงได้หลายเมนู ตามสูตรของต้นตำรับชาจันทร์หอม ใครที่กำลังมองหาอาชีพ แต่ยังไม่มีประสบการณ์ ไม่ต้องกลัว เราจะสอนชงสด และสอนแบบวิดีโอคอล ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามต้องการ ก่อนเรียนสูตรไม่ต้องกังวลว่าจะทำไม่ได้ เพราะเรามีทั้งคลิปวิดีโอและสูตรเข้าใจง่ายทุกขั้นตอน ไม่มีประสบการณ์เลยก็ทำได้ ขอแค่มีใจ เราพร้อม support เต็มที่ค่ะ สนใจทักแชทมาได้นะคะ